ครับนี่ก็เป็นแม่ปั้มคลัชล่างของ ดีแม็ก นะครับ ผมจะมาถอดประกอบให้ดูนะครับส่วนนี้เป็น ลูกสูบนะครับและสปริงที่อยู่ภายใน กระบอก นะครับอยู่ในกระบอกคลัตช์ แม่ปั้มคลัชนะครับ นี่นะครับในการถอดนะครับถอดออกจากสากนะครับถอดออกไอ้ลูกยางครอบฝุ่นออกจากสาก ค่อนข้างยากนะครับในการถอด นี่ครับต้องใช้ไขควงงัดออก มันจะเป็นข้อตรงสาก ที่เขาเรียกว่าสากหรือว่าตัวยันคลัตช์นะครับตัวนี้เป็นตัวเหล็กนี่ ถอดลูกยางออกค่อนข้างยากนะครับเราต้องชโลมน้ำมันนะครับ นี่นะครับออกมาแล้ว ครับมันจะเป็น หัวเป็นข้อให้มันอยู่ล็อกนะครับเพื่อไม่ให้ ยางครอบฝุ่นตัวนี้หลุด ออกนะครับป้องกันฝุ่นโดยเฉพาะหน้าที่ของเขาป้องกันฝุ่น ซึ่งเดี๋ยวจะเข้าไปทำระบบภายในให้มันเสียหายนะครับ นี่นะครับในการถอดออก ถอดยางครอบฝุ่นออกจากสาก ในการใส่เข้าไปนะครับชโลมน้ำมันตัวนี้จะใส่ง่ายนะครับในการใส่เข้าไป แต่ว่าการถอดนี่จะถอดยาก ก็ชโลมน้ำมันเข้าไปนะครับ ก็มือดันเข้าไปให้มันเข้าล็อก
ท่านโทรคุย
นี่ครับแค่นี้ก็เข้าแล้ว ใน
บักเอ็ด
ชุดลูกยางครอบฝุ่น ใส่กับตัวสาก ก็ไม่มีอะไรมากนะครับชุดภายในของ ปั้มคลัชล่างแม่ปั้มคลัชล่างของ ดีแม็ก ก็มี ชุดลูกสูบ แล้วก็ลูกยางครอบฝุ่น นี่นะครับชุดลูกสูบแล้วก็มีสปริง ในการประกอบเข้าไปก็หันด้านสปริงนะครับเข้าไปในกระบอกสูบ แล้วก็ดันเข้าไป จากนั้นเราเอาตัวสากนี่ ดันเข้าไปข้างในแล้วก็ ลูกยางครอบฝุ่นนี่ ก็ให้เข้าล็อกนะครับดึงให้มันเข้าล็อก ไม่งั้นมันจะไม่อยู่มันจะหลุดออกมา เขาจะมีล็อกของเขาอยู่ครับมีบ่ามีล็อกของเขาอยู่ ก็ใช้แรงนิดนึงนะครับในการดึงยางเข้าไปให้มันครอบตรงนี้นะ นี่ครับกันฝุ่น ไม่ให้ฝุ่นเข้าไป ในระบบลูกสูบซึ่งจะเป็นปัญหาตามมาภายหลัง นะครับกล่องตัวนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าชุดซ่อมชุดภายใน ของ ปั้มคลัชล่าง นี่นะครับก็มีแค่นี้ครับชิ้นส่วนที่จะมาเปลี่ยน ก็มีสปริง ส่วนตัวนี้เป็นชุดลูกสูบก็มีลูกยางสองตัวนะครับอยู่ในตัวของมัน แล้วก็มียางครอบฝุ่นก็แค่นี้ครับ สามชิ้น ส่วนตัวนี้ ใช้ตัวเดิมก็ได้นะครับสากนี่เขาจะไม่มีมาให้นะครับ สากยันคลัตช์ หรือว่าตัวยันคลัตช์เนี่ย ก็ใช้ตัวเดิมเพราะว่ามันไม่ได้สึกหรออะไรนะครับเป็นทำหน้าที่ยัน คลัตช์ หุบคลัตช์จากแค่นั้นเอง นี่นะครับชุด